Spiked Bola หรือไอเทมปลดอาวุธ เป็นไอเทมที่สำคัญมากในช่วงท้ายเกม คุณสมบัติของมันจะช่วยทำให้ศัตรูไม่สามารถตีเราได้เป็นเวลา 3.5 วินาที ซึ่งไอเทมนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับในช่วงท้ายเกม เวลา carry ฝั่งมันเกิดหรือ carry ฝั่งมันตีแรงๆเนี่ยมันจะช่วยตัดจังหวะเกมได้เป็นอย่างดีเลยครับ ขอบอกเลยควรออกมาใช้ carry ยืนเอ๋อถ้าเราเป็นคนออกนะครับ stat ที่เราจะได้คือบวก 12 Strength 30 AGI บวก 8 INT บวก 1 เกราะกันเวท stat มันก็เพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับได้ทั้ง Strength AGI แล้วก็ INT แล้วก็ตีไวขึ้นด้วย พอเราใช้ไอเทมใส่มาเนี่ยมันจะสร้างความเสียหาย 250 เวทด้วยครับ แล้วยิ่งออกมากันหลายๆคนนะ บอกเลยบันเทิง carry ฝั่งมันวิ่งเอ๋อมีโอกาสพลิกเกมได้ด้วยนะ ไอเทมนี้นะครับเป็นไอเทมเจาะจงของที่กันได้ดีคือไอเทม Nullstone แต่ถ้าออกมาแล้วโดนปลดนูก็ซวยเอานะครับ กับอีกไอเทมหนึ่งนะครับ ถ้าเราเป็นตัวตีเราก็ออกแยกล่าง มันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ถ้ามันเลือกตัวเราถูกก็ซวยเอานะครับ ถ้าเรามีเพื่อนในทีมที่ sup เรา sup มากๆ ให้เพื่อนช่วยออกพายุมาช่วยเรานะครับ จะดีมาก เออ และที่สำคัญนะครับไอเทม Spiked Bola หรือไอเทมปลดอาวุธเนี่ย สามารถทะลุSunken Head ได้นะครับ หรือที่เรียกติดปากกันว่า BKB นะครับขอบอก